ราชบุตร ผาเรือ ฆ่าชาวขมูทุกคน
เฮ้ยหยุด มึงเป็นคนเมืองไหน เล่นบอกกูมา
ข้า รางวัล ขอบคุณนะครับ
เฮ้ย ไหนเดินผ่าน
ขอบคุณนะครับขออนุญาตสักครู่นะครับ
ครับขอบคุณนะครับที่มีรางวัลนะครับด้านในเวทีนะครับให้กับพระเอกแชมป์สายนาทีนะครับพร้อมด้วยดาวร้ายต้นศักดิ์นาคศิริ
แป๊บนึง
สวัสดีครับ ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับท่านจะพบกับพระเอกเทพบัญชาหอมบุญสองนะครับพร้อมด้วยคณะต่อไปนะครับพระเอก เอกชัยราชันนะครับ
ข้าเป็นชาวขมู บัดนี้ท่านเป็นใคร รู้ลักษณะกิริยาท่าทาง ไม่เหมือนกับคนชนเผ่าของข้า
ที่แท้มึงก็ชาวขมุ กูชื่อขุนคทา ทหารเอกของกษัตริย์ผาเรือ ต้องการฆ่าชาวขมุทุกตัวตน
บักซบ กูนึกแล้วสิ ต้องเป็นพวกมึงอย่างแน่นอนที่ทำให้ชาวขมูล้มตาย
พวกมึงจะแน่ สักแค่ไหน มาฟัง กูไว้เถิดว่า
วิสิ่งใด
มาเจอไอ้น้อง ขอร้องท้า มึงอย่ามา ทำใจ พวกกูต้นศักดิ์ คนเก่ง รับรองไม่เกรงกลัวใคร
ผมสาย นาทีคุ้มค่า วันนี้รีบมาพบพี่ จะไม่ยอมหล่นถอยหนี ถึงแม้เป็นผีที่พาย
ก็มาสิวะ
จะฟันต้นสักใจกล้า ฟังไว้ วัดป่าเลไร
ไอ้บัตรตบจะฆ่ากูอีก
นี่กูออกมาทำไมเนี่ยฮะ
อืม ท่านเป็นใคร
ถอยทัพกลับไป
ไม่ถอย
เราไม่อยาก
บ้านเมืองใครใครก็รัก
ถ้าเจ้ารักบ้านเมืองของเจ้า ก็ไปบอกเจ้าเมืองของเจ้า ขุนทัพปัด ให้ถือพาน มากราบขอขมาข้าพเจ้า
ถ้าหากบ้านไม้ได้ทำเช่นนั้นข้ามศพข้าไปก่อน
งั้นเจ้าวอนเอง
พระอายามสำคัญ ข้ากระหม่อมผิดไปเองที่ประมาทเท่าขโมยพระเจ้า
เจ้าไม่ต้องห่วงหรอก ชัยชนะของเรา ขึ้นอยู่กับกำลังใจของทหารหาญและผู้นำแผ่นดิน ชาวขมุไม่ว่ามันจะเป็นใครก็แล้วแต่ ถ้าคิดจะมาลบเลียนข้าพเจ้าเป็นไปไม่ได้โดยเด็ดขาด เปิดทัพ
รับด้วยเกล้าพระเจ้า